อ่ะน้องๆค่ะวันนี้เป็นไงบ้างได้มาร่วมงานวันนี้
ครับผมเป็นไงบ้างที่ได้มาร่วมงานวันนี้
ครับผมก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทาง EVEANDBOY นะครับผมแล้วก็เอ่อวันนี้ก็เหมือนกับมายินดีกับพี่มาร์คด้วยนะครับมาร์คด้วยครับผมก็เราก็จะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้มาแค่สอง netjames นะครับผมมาเหมือนกับพาติวเตอร์ยิมแล้วก็น้องๆเด็กใหม่ gen สามมาด้วยครับผม
น้ำตัวไม่ได้มาครับ
อ๋อแนะนำตัวอ่ะครับเดี๋ยว
เอาเอาให้เด็กใหม่ก่อนนะครับ
เออ
สวัสดีครับผมชื่อเฟิร์สวันนะครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อลาเต้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อลาลาเต้ครับลาเต้ครับผมแล้วก็
สวัสดีครับชื่อเจมส์สุภาพมงคลครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อเนสศิลภพครับผม
คนต่อไป
ตื่นเต้นไหมได้มาร่วมงาน
อ๋อ ก็นี่ถือว่าแบบน่าจะเป็นครั้งแบบแรกเลยที่แบบเรามากับน้องๆในงาน EVEANDBOY ครับก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจะได้แบบเจอกับพี่มาร์คด้วยแล้วก็แบบว่าได้มาร่วมกับอีเวนต์ใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
อ่ะแล้วน้องๆอะคะตื่นเต้นไหมน้องๆทั้งสองคน
ตื่นเต้นมากเลยครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่มาร์คครับผม
เอ่อ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่ารู้จักพี่มาร์คมานานแล้วเหมือนกันก็เพิ่งได้เพิ่งเคยจะได้เจอครั้งแรกเลยครับ ดีใจสุดๆครับ
ครับ
จริงๆก็คือชอบพี่มาร์คกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ชอบ
ใช่ครับผมตั้งแต่ GOT เซเว่นเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอนเราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราชอบอยู่แล้วถูกไหมเรามามาร่วมงาน
อ๋ออยู่ใน EVEANDBOY ใช่ไหมครับจริงๆก็มีหลายตัวครับผมแบบผมก็เดินเข้าบ่อย <laughs> อะไรอย่างนี้
ชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่คะ
ชอบอะไรเป็นส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับแบบพวก skincare หรือไม่ก็แบบพวกแบบอ่าที่เราจะต้องใช้แบบในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยนะคะ
ครับผมจริงๆก็คือ Eve EVEANDBOY ก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกที่เน็ตเดินเข้าบ่อยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริงๆ EVEANDBOY ก็คือเหมือนกับมีการมีของขายเยอะมากแล้วก็จริงๆเนี่ยก็เหมือนกับอย่างที่เจมบอกเลยก็เวลาซื้ออ่าแชมพูหรือว่าสบู่หรืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็จะเข้าไปซื้อครับ
อ่าแล้วน้องๆทั้งสอง
อืมเต้อะ
ส่วนผมก็ชอบเข้าไปซื้อ skincare มากกว่าครับผมเพราะมีให้เลือกเยอะสามารถ
เตเตไม่ใช่
หลายแบบ
เฟิร์สอะ
ส่วนผมก็เข้าไปซื้อชอบเข้าไปซื้อ cleansing อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าเราแต่งหน้าบ่อยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะผลงานของแต่ละคนค่ะอัปเดตกันหน่อย
ครับผมก็ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมอยากเล่นกับอานนท์ครับผม netjames นะครับผมก็จริงๆจบไปแล้วครับผมแต่ว่าทุกคนสามารถดู rerun ได้ทาง Mandee Channel ครับแล้วก็ uncut ที่ ไอ จี อี นะครับผม
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเราก็จะอาจจะมี fan meet ที่ไทยเร็วๆนี้ครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยแล้วก็อ่าขอฝากซิงเกิลของพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอหรือว่า Feel แฟนแล้วก็อีกเพลงหนึงก็คือเพลง Play Game ครับผม
เป็นไงบ้างกระแสเพลงที่แบบปล่อยออกไป
อ๋อก็ดีครับผมแบบชอบที่แบบว่าทุกแบบว่าคนที่ฟังเพลง Feel แฟนอย่างเงี้ยก็สามารถเต้นได้ไวมากแบบเต้นได้ก่อนเราอีกอะอะไรเงี้ยผมแล้วก็เพลง
ใช่
Play Game ก็ทุกคนก็ชอบมากๆก็ขอบคุณมากๆครับที่ชอบใช่
ไอ้นะครับเอาน้องๆน้องๆ
ฝั่ง
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพบเธอด้วยนะครับ มีพี่เน็ตพี่เจมส์ร่วมแสดงด้วย
งั้นก็
ครับผม
งั้นก็เฟิร์สวัน
เอ่อ
ใช่
ครับผม
พบเธอที่ถึงไหนแล้วคะ
ครับผม
ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะ
อ๋อ คือตอนนี้ใน process คือเรากำลังแบบว่ากำลังโฟกัสที่เรื่องพี่พี่เจตคนคนกลางอยู่ครับ เพราะว่าเหมือนแบบเจมกับพี่เน็ตอย่างเงี้ยต้องเข้าไปเล่นด้วยก็เลยแบบว่าต้องให้พี่เจตคนกลางจบก่อนอะไรอย่างงี้ครับผม
ที่มันต่อจากอย่าเล่นกับอานนท์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เรื่องมา
ใช่ครับผมก็ติดตามเร็วๆนี้ครับผม ก็จะมีติวเตอร์ยิมเน็ตเจมแล้วก็แบบพี่ๆชาวออฟฟิศเหมือนเดิมครับ
อืม
ถามในส่วนของ fan meet หน่อยสิ fan meet ของเรามีเฉพาะที่ในไทยเหรอคะ มีไปแบบต่างประเทศด้วยไหม
อ๋อจริงๆก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มีไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็อีกก็เดี๋ยวกำลัง plan ไว้อยู่ว่าจะมีประเทศไหนอีกด้วยครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือหลังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมาทำเกี่ยวกับเรื่องแบบ fan meet ที่ไทยด้วยว่าแบบการซ้อมหรือว่าการแบบเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับเราจะ
แตกต่างกันใช่ไหม
แตกต่างไหม
แตกต่างครับผม
ที่ไทยนี่คือจะยิ่งใหญ่แน่นอน
ที่ไทยก็คือเหมือนกับแบบว่าตอนที่คุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยครับเขาอยากให้เราแบบเป็นตัวของเราได้เต็มที่เลย คือเราชอบแนวไหนเจมส์กับพี่เนทชอบแนวไหนก็เลยเสนอเขาไปได้เต็มที่เลยครับรับรองว่าแบบทุกคนน่าจะเห็นในอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่เคยโชว์อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีคุยเริ่มคุยกันแล้ว
ใช่ครับผม
แล้ว guest ล่ะคะ
guest เหรอครับ guest ยังบอกไม่ได้ครับผมแต่อยากจะบอกว่าก็เราก็มีอยู่ในใจแล้วอย่างเงี้ย
มีใครนะเนส
ครับผม มีพี่ๆแน่นอนครับ
ช่วงไหนกัน
อะไรนะครับ ที่ไหนช่วงไหนขอ จริงๆ พูดเลยว่าปีนี้แน่นอนครับผม
ใช่ครับ
เจมส์หยิกแล้วเจมส์หยิก
ไม่ได้
ทำไม
ค่อยหลังค่อยหลังค่อยหลัง
ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างสองคนอยากจะแสดงเสน่ห์ตรงไหนให้แบบแฟนๆได้เห็น
จริงจริง ๆ ก็เราก็อยากจะแสดงทั้งอ่าเต้นแล้วก็ร้องมากขึ้นครับผมเพราะจริงๆพวกเราก็เหมือนกับมีอ่ามีการแสดงแล้วแล้วก็เราอยากจะโชว์เหมือนกับอีกอีกทักษะหนึ่งของพวกเราให้เห็นนะครับผมใช่ครับ
อยากไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจะเอาความเป็นไทยอะไรไปตบสาวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็น่าจะความเป็นตัวเราเนี่ยแหละครับผม
ความเป็นไทย
ความเป็นไทยครับผม สวัสดีครับ ครับผม
ครับผม